สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ เราแวะมาดูประเด็นข้อสงสัยว่าพอร์ตลมเล็กกับพอร์ตลมใหญ่นะครับ ความแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่เราเห็นในภาพ นะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นพอร์ตลมเล็ก ทางขวามือจะเป็นพอร์ตลมใหญ่นะครับ จากประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พอร์ตลมเล็กนะครับ พอร์ตลมเล็กเขาจะให้เสียงที่นุ่มลึกนะครับ เหมาะกับพื้นที่ปิดนะครับ อย่างเช่นในอาคารในห้องประชุม นะครับ ห้องเรียนห้องอบรมต่างๆนะครับ นี่เป็นห้องอาคารนะครับ หรือ เหมาะกับงานในร่มนะครับ งานในร่ม งานในร่มคืองานในอาคารนะครับ ส่วนพอร์ตลมใหญ่นะครับ พื้นที่ในการอัดลมเขานะครับ ห้องห้อง ห้องเขาจะ มีพื้นที่ในการอัดลมทำให้การยืดหยุ่นของกรวย หรือว่าสนามแม่เหล็กที่ไปขับกรวยเนี่ย มันมีความยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ เสียงของเขาจะ ลูก ลูกลูกใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะ พอร์ตลมที่ใหญ่เนี่ยจะทำให้เขาพุ่งไกลนะครับ เสียงเขาพุ่งไกลกว่า ฉะนั้นมันถึงเหมาะกับงานเครื่องไฟกลางแจ้งนะครับ งานเครื่องไฟกลางแจ้ง จะเหมาะสมที่สุดโดยเฉพาะพวกงาน งานวัดงานพระเทศเนี่ย นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องที่มันมีพลัง ใช้พลังงานเยอะๆนะครับ ก็ใช้ เจบินเนี่ยก็จะเหมาะสมนะครับ เปิดเพลงเปิดมเหรีมโหรีงานบุญงานบวช ผมว่าเหมาะสมแล้วนะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดราคาถูกกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาฟังของค่าย ดับเบิลยู เค ครับ เขามาเปิดเผยแล้วก็มาทดลองให้เราดูนะครับ เสียงเขามีพลังขนาดไหนนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็เป็นประเด็นสั้นๆนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
ปล่อยให้รักสุดฝืนคมคืนหัวใจ ต่อให้รักแค่ไหนฉันก็ไม่ ทน พี่บ่มีกับบ่เป็นหยังความมันผสมพบความมันก็จบลงช้าก็ต้องโล ความมันสุดทางฝันความมันก็ทางกันอยากให้มีกันและกันอยากให้แบ่งกันสู่ แบ่งกันพันเนื้อ อีนา งเอ้ย อีนางเอ้ย อีนางเอ้ย อีนาง เอ้ย พ่อนงามๆครับผม ยกกันหน่อยเอายกกันหน่อยมา เฮ้ แล้วสูดเอาควันอบอุ่น หอมละมุนใจ สดชื่นรื่นในหัวใจ ไปกับควันช้างช้าง ปล่อยให้รักสุนฝืนคมเป็นหัวใจ ต่อให้รักแค่ไหนฉันก็ไม่ ทน มีบ่มีกับบ่เป็นหยังความรักผสมพงความหักก็จบลงสองเฮาก็ต้องปลง ความรักสุดทางฝันความรักก่อนทางตันอยากให้มีกันแลกกันอยากให้แบ่งกันสู่ แบ่งกันพักเนอ อีนางเอ้ย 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 วันละควัน วันละควันจางจาง วันละควัน ละควันจางจาง จวดไอ้จวด ฟังผลงานเพลงต่อไปในอัลบั้มเลยครับเกิบครับผมมาต่อเลยยาวเลย